พิมหิวอ่ะ สั่งอะไรกินกันไหม
ได้ดิได้ดิ นี่
เอาอันนี้ไหม
ไม่เอาอยากกินเลเอาเลอยู่ได้
ก็ได้ก็ได้ เอาปาร์ตี้ด้วย
อืมปาร์ตี้ด้วย กินด้วย
ขนมตาลเนี่ยเป็นขนมไทยในท้องถิ่นของเรานะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันหนึ่งเลยคือกระทงขนมตาลนะครับ เราใช้ใบตองนะครับ หรือว่าใบจากต้นกล้วยนั่นแหละนะอย่างที่สองเลยคือหมุดไม้นะครับ หรือว่าใช้จากใบทางมะพร้าวนั่นเองนะครับ ใบทางมะพร้าวแห้งแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆเล็กๆนะครับ เขาจะมีความแข็งแล้วก็ความแหลม เราจะเอามาทำเป็นหมุดไม้เพื่อยึดกระทงใบตองของเราสามเลยก็คือตัววัตถุดิบหลักก็คือตัว ลูกตาลนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเอาเขามาคั้นมาเค้นเอาน้ำนะครับ แล้วก็ผสมแป้งก็นำไปนึ่งนั่นเอง แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวขนมตาลที่กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับคุณแม็กก็จะขอแบ่งกิจกรรมนะครับ โดยให้มีพี่ๆแกนนำของเราสองคนก็คือพี่บายกับพี่พิมพ์ภพนะครับ เดี๋ยวพาน้องๆทำกิจกรรมนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เตรียมตัวขนมตาลมานะครับ แล้วแล้วเราก็จะมา ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าตัวขนมตาลของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นส่วนประกอบในท้องถิ่นของเราบ้างนะครับ ก็ให้ทั้งสองคนนะครับ เป็นแกนนำพาน้องๆทำกิจกรรมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เองเองวันนี้หัวข้ออะไรอ่ะ
ขนมตาลปะ
อ๋อเหรอ เออ แล้วน้องกี่คนอ่ะ
น่าจะสองคนนะเพราะขนมตาลมันก็ทำไม่ยาก
แล้วน้องน้องอยู่ไหน
น่าจะอยู่ตรงนู้นปะ
เอาไปไปไป
โก โอ อา เอ บ๊อบ
น้องเอ๋ยน้องเฟิร์น
ฮะกลุ่มทำขนมตาลของพี่เปล่า ทำเรื่องขนมตาลน่ะได้คะแนนพิเศษด้วยนะ มีคะแนนพิเศษด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่ เอาเอาเอา
เอาเอาค่ะ
เอาพี่ไบร์ทไปไหนมา
เข้าห้องน้ำมาแล้วบิงอ่ะทำไมไม่ไปเรียน
หนูมาล้างมือ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ก็ครูแม็กอดีให้ทำงานอะไรก็ไม่รู้
งั้นตอนกลับบ้านไปถามแม่กัน
ทุกคนเดี๋ยวเราแบ่งงานกันนะ
ได้เลยได้เลย
บายเป็นคนเอาขนมมาเดี๋ยวเราเขียนเองนะ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวให้น้องสองคนชิม ได้เลยค่ะ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทหนูขอกินด้วย
น้องเราเองอ่ะ แบ่งให้สักชิ้นนะ
พี่นะหนูขอกินเลยนะ
ใช่ มันหอมมาก
อืมอร่อยมาก อืมอร่อยจริงด้วย
เอาเอาเอา
อร่อยจริงๆนี่กินตั้งนานแล้ว
จริงจริง อืม ก็มีรสชาติของตาลนะ
ขนมบ้านเราอาจจะดูธรรมดา แต่พอมาแบ่งกินกับเพื่อนมันพิเศษเลยนะ
จริงด้วย
บ้านเราก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จริง
ขนมบ้านเราอาจจะดูธรรมดา แต่พอมาแบ่งกินกับเพื่อนมันพิเศษเลยนะ